อ๋อต้องงี้เลยนะฮะ
เอ้ย
เออโอ้ยเอ้า
อ้าว
เฮ้ยอะไรอุ้ย อุ้ย
โอ้ย
ลิฟต์ตกนะฮะ ตามสเต็ปครับ
ว้า
เอ้ยอ้าว
เอ้ยมาตีอะไรเอ้ยไม่ต้องขึ้นอย่างนั้น
อ๋อ
เลี้ยวเขาบีเลี้ยวจะไปเลี้ยว
ไม่ถึงแล้วครับ ฝันไม่ไกลไปไม่ถึงโอ้โห ผมขึ้นจะเร็วกว่าเลยนะฮะเนี่ย คุณทำอะไรครับบุกขึ้นมาหัวคุณก็ต้องชนอยู่ดีอะฮะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหฉลาด เฮ้ย what is
อ๋อ เอาแม่ไหนแก
God เฮ้ย ซอมบี้ โอ้ shit โอ้ shit Black Mesa Security Fort มาตามมา
อ่ะไปเรามีพวกมาละ
โอ้ shit ปิดประตูครับปิดประตู ปิดไม่ได้ ไปแล้ว เฮ้ยผม
ได้เป็นเวลาเปลี่ยนด่านละ
อ๋ออันนะครับ เฮ้ยบอนนี่โอ้โหอันนี้แหละ อ้าวลุงเอาไปทำอะไรเอ้า
โอ้โอ้
ลงไปลงไปลงไปเอ
กูดบาย
ออ้าวแล้วลุงเขาลงไปทำอะไรครับน่ะ
ไปหาอาหารกินนะ
<laughs> ข้างล่างมีอะไรครับของกินนะฮะ
เราต้องไปยังไงครับเนี่ย
ฉันจะบินบินไป
ก็บินไป
ไม่ได้ฮะมันจำได้ผมรู้สึกว่าจะออกทางไหนวะ เนี่ยผมเคยติดเอ้ย
อ้าวเฮ้ย
โอ้ my god
โอเค นี่ครับ
โอ้โห
นี่
โอ้ I found this the way อ้าว
ไหนเดเว
The way is here ฮะ
รูใช่รู
Follow me เจอแล้วโอเค เข้าไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย headcrab ครับระวังนะ headcrab มา
ว้าว
ปุ่มโอ้
โอ้ยโอ้โหไส้ปิ้นเลยเฮ้ย ทำไม Half Life ภาค2ไม่มีเหมือน
What Oh shit
โอ้ไปแล้วกู
โอ้ไปเลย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 
ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยซอมบี้โดนซอมบี้ยิง
โอ้ยโอ้ยนี่เทพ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 ดูดูลุงดูลุงลุงนี่กูไม่กลัวกูไม่กลัวแหละ
เป็นซอมบี้เลย
เฮ้ยนี่เลยโอ้มันน่าจะเข้าไปช่วยลุงแล้วแหละ
ไม่ทันไม่เราเอาไปว่าเราเผาศพให้ลุงเนื้อ ลาก่อนครับลุง
โอ้ยแทะไม่ให้เหลือเลยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ดูดูดูดิ
โอ้ยหลอนที่หายเลยเอามาเล็กพี่เลยนะเนี่ย
อุ้ย ไม่ค่อยอะนะครับ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะผมได้ยินเสียงจากทางนี้ครับ
อ้าวเฮ้ย
โอ้ยจะตายแล้วไม่ต้องทรมานรีบตายไปรีบตายไป เขาตายยังครับเนี่ย
ตายแล้ว
อ๋อนะครับ ไม่มีปืนด้วยอ่ะ เฮ้ยเสียงหลอนมากเลยอ่ะ เราต้องแรนดอมนะฮะแล้วกูจะไปอ๋อนะครับเฮ้ยระวังมีหมามีหมามีหมา
เอาเฮ้ย
เตรียมอาวุธได้พร้อมนะฮะโอเคครับ
มาเลย มาเลยไม่กลัวกูมีโปเกมอนกูโปเกมอน
โอ้ยโอ้ยวอลเลย์บอลทำพิษ
โอ้
โอ้ไม่โอ้ไม่ โอ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรยำ อะไรยำ
โอ้ย
โอ้ยหมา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 โอ้ย โอ้
โปเกมอน
อะไรเนี่ยเอ้าลุง
โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยลุง
อุ้ยเฮ้ยอะไรอะไรกันเดียวมาน่ะ
เฮ้ย
Freeman,
อุ้ยอุ้ย
who would have thought you'd still be alive?
ขว้างระเบิดไปแล้ว โอเคหยุดแล้วครับ พอแล้วครับ เอาตายหาแล้ว
เอาเฮ้ยเดือลุง
เอาลุง
โอ้ยลุง
เอ้ยผมไม่รู้เมื่อกี้มันป่าพลาดนะฮะอุ้ยโทษทีครับปาผิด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 
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
ว้า
เฮ้ยจีแมนจีแมนอยู่ข้างบนจีแมนอยู่ข้างบน ระเบิดป่าไว้อุ้ยโอ้เยี่ยมอุ้ยระเบิดครับ
ไหนจีแมน
อึกอะ
ไหนจีแมน
ไม่ทันนะเข้าไปแล้วนะฮะ
เอามีเลือดอยู่นี่ first aid เปิดเป็นเอด
เอ้ยเสียงอะไรอ๋อแออ๋อแออย่างเงี้ย
เอดแคป เอดแคปเรา
เฮ้ยมีใครกัดเฮดแคปอยู่
ให้มันถังระเบิดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อุ้ยอุ้ยโอ้ยออกมาแล้วหลังข้างหลัง
ถังระเบิดไปแล้ว
โอ้ เอาไปกินนี่เอารถหนาวไปกิน
โอ้โห เฮ้ย
อุ้ย
ตายยากตายเย็นเหลือเกิน
อะไรเนี่ย เอ้ยมีเอ้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออโอ้เฮดแคปครับ motherfuck ไอ shit เฮ้ยตัวนี้มีลุงเอาลุงลุงเข้าไปทำอะไรอะลุงเข้าเอา
ซอมบี้ซอมบี้
วัด เดี๋ยวผมเจอลุงลุงเขาอยู่ไอเนี่ยครับ เมื่อกี้
นี่ลุง
ลุงเปิดประตูสิครับผมจะเข้าไปอยู่ด้วยเนี่ยผมเตรียมของให้ลุงแล้วเนี่ย
ป๊อดไปเปิดก็ได้
เร็วดิลุง
ไงอยู่เลย
คุณทำอะไร
ไงอยู่เลย
<laughs> ว่าคุณลุงแอบอยู่จะไปโดนได้ไงเห็นไหม
เราช่างมันเอ้ยโอ้นี่มา
เฮ้ยลุงเอาระเบิดเข้าไปลุง
ลาก่อนลุง ลุงลุงขึ้นมา
โอ้
โอ้ โอ้ย
อุ้ยเออ sorry ข้างหลังมีพยาบาลนะมี first aid นะ
เอาเอ็ดมาหน่อยเอ็ด
ไม่ทันแล้วผมดึงหมดแล้วฮะ
เอาผมก็ช่วยกันอ่ะ
เอ้าโหยไม่เต็มเลย ข้างล่างมีน้ำนะฮะระวังนะฮะ เออ เอาเลยเนี่ยเปิดน้ำเลย ระวังจมน้ำตายนะฮะ บุ๋ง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 มานี่ครับมานี่มานี่มานี่ นี่ไงทางขึ้นทางขึ้นนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยช่วยด้วย
โอ้ย โหอย่างนี้เลยอันนี้เศษอะไรครับเนี่ย
เสร็จนี่ฮะเฮ้ยไอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ๋อ คือเบื่อการขึ้นอย่างนี้มาก
โอ้เชี่ย
เว้ยมันโอ้
โอ้ โหโอ้รอดชีวิตได้นะฮะปาฏิหาริย์มากนะฮะ คุณไม่ตายคุณตายไหมครับ ตายนะฮะ ผมเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะ
เราต้องใช้กระโดด
โอ้
เฮ้ยผ่านเฮ้ยสไลเดอร์เอ๊ะ
โอ้โหขึ้นมาได้ เอา
นี่ต้องดูผม นี่โอ้ย โอ้ย
โอ้ไม่ได้ครับโอ้คุณทำอะไรฮะเสียเวลานะฮะน่ะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะสำหรับเยาวชนนะฮะ เราไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง นะฮะเราต้องทำแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ฉลาดนะครับ
เฮ้ย
คนที่ฉลาดจะทำแบบนี้นะฮะ
แต่ข้าพเจ้า โง่แต่ก็มีศักดิ์ศรีพอ
โอ้ เห็นไหมฮะโอ้โหตรงนี้เสียวว่าเสียวมากว่าเสียวมากข้างบนนี้ คุณต้องมาสัมผัสเองนะฮะจะรู้ว่ามันหวาดเสียวขนาดไหน
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ เฮ้ยโอ้ย
ถึงแล้ว
โอ้ เอา
ถึงแล้ว ฮ่าฮ่าถึงแล้วถึงแล้ว
ผมจะใช้แบบ speedrun ไปเลยนะฮะ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
อุ้ย
ถึงแล้ว
โอ้โหอุ้ย ระยำคุณเบียดเบียนผมทำไมครับเนี่ยคุณถึงแล้วคุณจะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเขาใหม่นะฮะ
อ้าว เอาไปตกไปตก
เอา โอ้โห
การนี้จะผ่านไหมเนี่ย
เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย เออ จัดไปครับ
ไปถึงแล้วถึงแล้วเพื่อนถึงแล้วเพื่อนถึงแล้วเพื่อนถึงแล้วถึงแล้ว
โน
ถึงแล้ว
เฮ้ย โอ้โห ระยำ
<laughs>
โอ้โห โอ้เป็นการตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะดูนะฮะโดยการเอากับระเบิดไปวางไว้นะฮะไม่ให้คนอื่นเข้ามาได้นะฮะ เอาใหม่เอาใหม่โหยากมากเลย
เฮ้ยระเบิด โอ้ยรอด ไอ้ผ่านไหมฮะ
บอกว่าต้องกดชิปไปด้วยอ่ะเพื่อความไม่นั่นโอ้ยโอ้ยมันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อนโอ้โหว่าเสียวมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เชื่อเอาโดดนี้ถึงไหมเนี่ยตรงเนี้ยโดดไปถึงไหม
ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงหรอก
ดูดิเอาอีกแล้ว โอ้ อันเดียวไม่พอด้วยนะ ดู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  ดูดู
โอ้ย
โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้พาคนอื่นตายด้วยดูดิ
ขี้เกียจเหาะแล้วลุย
เออ
ดูเบสิกก็ต้องทำอย่างนี้กัน
ไหน basic ขั้น basic
โอ้ย
โอ้โอ้ shit ต้องกด shift ไปด้วยอ่ะแล้วก็กดเดินลงไปอ่ะ ง่ายมากนี่เป็น step นะ
ได้ก็เกินให้ผ่านแล้วกัน
โอ้โหชอ ผมยังไม่มีโอกาสได้เหยียบฝั่งนู้นเลยนะเนี่ย เย้ถึงแล้วเว้ย นะฮะ
อ้าว
เย่เย่เย่โดดดึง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 
ดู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 เราดูเราดูเราดูเรา
ไหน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 
โอ้แค่นี้โอ้แค่นี้ ไอ้
เอา
ไอ้เอา
โอ้ยเหลือหนึ่ง โอ้ตายตายเหลือหนึ่งโอเคตอนนี้เรามาอยู่ในลิฟต์แล้วนะฮะส่วนนี้ก็เป็นชุดกับแฉลงนะฮะไม่รู้ไปจากไหนนะฮะของกอร์ดอนนะฮะ มาเลยครับเปิดลิฟต์
Welcome to the
โอ้เชียวหออะไรนี่ไหน
คนร้อน
Nightmare House อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายโอ้โห
อุ้ย
เสียงเพลงมาโอ้ยโอ้ยไม่ไปแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวเก็บมาเก็บมา
ไปแม่เฮาแล้ว
Nightmare House ข้างหลังครับข้างหลังครับอุ้ย คุณกลัวใครออกมาเหรอครับนะกลัวผีวิ่งผ่านเหรอฮะ โอ้โหสองขั้นเลย โอ้โห
ว้าว ทำไม
โอ้โอ้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงข้าพเจ้า อย่ายิงข้าพเจ้า เอาตายทั้งคู่
เออเราเอาเฮ้ย
โอ้เอาคุณอะไรคุณนะครับ แล้วทำไมคุณเดินทำไมขาคุณไม่ขยับอ่ะ เฮ้ยทำไมคุณเดินอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
โอ้ ไม่รู้อะโหด
moonwalk ก็สุดยอดอ่ะอ๋อหายแล้วหายแล้วทางนี้ทางนี้ผมว่าทางนี้แหละ โอ้ยมันจะมีอะไรโผล่ป่ะครับคนกลางจะโดนแล้วคนหน้าจะโดนไหมฮะ
ไม่ต้องอ้าว
ผมเจอแล้วฮะ เอ้ยโอ้ shit โอ้
หัว
shit โอ้โอ้ shit
เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปตามทางผมไปเดี๋ยวถอยโปเกมอนผมนำทางครับ <laughs> โปเกมอนนำทางครับ
เมื่อกี้อ้า ไอ้โอ้ยไอ้ระยำ นี่
โอ
นี่อ่ะผมมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
อ้าว เอาไปเลย
ไม่ไม่โอ้ยอย่ามาโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย
รับมา ไปหมดเลย
โอ้
ผมนำดีกว่า
โอเคโอเค โอ้ยโอ้โอ้โอ้ย
เฮ้ย
โอ้เกือบไปแล้วเนี่ย รีมูฟอะไรผมมีรีมูฟครับอย่ามาครับ
โอ้โหใครวะ
เอาแล้วใครเข้าไปตายวะเนี่ย ตายโคตรน่าเกลียดเลยอะ
เออ ไบโอนิเคิล ไบโอนิเคิล
โอ้ยลุงมันยืนอะไรนั่นนะเฮ้ยลุงไปกัดลุงแย่เลยอะ
ลุง
ลุงเขาวิ่งเลยนะลุงเขาเตลิดเลยนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยกูด้วย
ลุงโอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
อย่าไปกัดลุงเอ้าลุงตาย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ตายไปคนกู
เออช่วยยิงแล้วช่วยยิงแล้วเอาเป็นไง
เอามันอยู่ในตู้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้อยู่ในตู้เนี่ยเฮ้ย
ไหนแมงสาบ เหยียบเล่นเหยียบเล่น
ครับครับ
แคบแล้ว มีการกระโดดมาเหยียบด้วยนะ
เออมีเสียงแคลบแคลบด้วยแคลบ
มันดีนะ
แคลบแคลบ
โอ้ยไม่เหยียบมันทำไมล่ะโอ้เร็วจริงเลยเฮ้ยกินเป๊ปซี่ดีกว่านี่เพิ่มเลือดหนึ่งอ่ะโอ้อ่ะ
แคลบแคลบเออ
แหละ คุณต้องดูนี่ฮะ กินเป๊ปซี่ไหมฮะ ที่ยืนเพิ่มหนึ่งไหมเนี่ยกินละ งับ คุณเอ้ยนี่ทางนี้ฮะเฮ้ยตรงนี้แม่นี่สวิตช์ครับสวิตช์ แตด เป็นไงฮะ
อ่ะเปิดแล้วครับตรงนี้เปิดแล้วไม่มีไฟแล้วครับ
อุ้ย
เฮ้ยตายห่า
อุ้ย ผมเหยียบอะไรดังแคบๆแบบเมื่อกี้ ประตูฮะ เฮ้ยดันไว้เดี๋ยวมีซอมบี้ออกมาดันปิดประตูไว้ โอเคโอเค เฮ้ยเสียงน้ำครับเสียงน้ำ
โอ้
เอาน้ำโอ้โหไม่ไหวฮะมึนนะฮะ เฮ้ยมาดูนี่ครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 ทำไรอะ
เฮ้ย
รอมันออกมาแล้วกดเลยนะฮะ โอ้ยมันไม่
อ่า
ประตูทำจากอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเหยียบแม่งเลย
เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยเอาควางระเบิดไปแล้ว
โอ้ยไอ้มันคว้างตัวอะไรวะ โอ้โหมันระเบิดอะไรครับโดนกูเต็มเลยครับ